สวัสดีครับพี่น้องคริสตจักรแสงสันติภาพสารธรรมแสงสันติภาพคลองหลวงรวมทั้งพี่น้องที่รักในพระคริสต์ทุกท่าน พบกับผมอาจารย์สุธีเตชะรักพงศ์ วันนี้ตรงกับวันที่ 16 มิถุนายน ปี 2023 นะครับ ซึ่งในเช้าวันนี้เราจะมาศึกษาพระธรรมของพระเจ้าด้วยกันผ่านพระธรรมยอห์นบทที่ 4 ข้อที่ 21 ถึงข้อที่ 30 ซึ่งผมขอตั้งชื่อหัวข้อในวันนี้ว่า การนมัสการด้วยจิตวิญญาณและความจริง ก่อนอื่นเราจะมาฟังพระคำของพระเจ้าด้วยกันก่อนนะครับ พระเยซูตรัสกับนางว่าหญิงเอ๋ยเชื่อเราเถิดคงมีสักวันหนึ่งที่พวกเธอจะไม่ได้นมัสการพระบิดาทั้งที่ภูเขานี้หรือที่เยรูซาเล็ม สิ่งที่พวกเธอนมัสการนั้นเธอไม่รู้จักสิ่งที่พวกเรานมัสการนั้นพวกเรารู้จักเพราะความรอดมาจากพวกยิว แต่วาระนั้นใกล้เข้ามาแล้วและบัดนี้ก็ถึงแล้วคือเมื่อคนที่นมัสการอย่างแท้จริงจะนมัสการพระบิดาด้วยจิตวิญญาณและความจริง เพราะว่าพระบิดาทรงแสวงหาคนเช่นนั้นมานมัสการพระองค์ พระเจ้าเป็นพระวิญญาณและคนที่นมัสการพระองค์จะต้องนมัสการด้วยจิตวิญญาณและความจริง นางทูลพระองค์ว่า ดิฉันทราบว่าพระเมสสิยาที่เรียกว่าพระคริสต์จะเสด็จมา เมื่อพระองค์เสด็จมาพระองค์จะทรงชี้แจงทุกสิ่งแก่เรา พระเยซูตรัสกับนางว่า เราผู้ที่พูดกับเธอเป็นผู้นั้น เมื่อพวกสาวกของพระองค์กลับมาพวกเขาก็ประหลาดใจที่พระองค์ทรงสนทนากับผู้หญิง แต่ไม่มีใครถามว่าพระองค์ทรงต้องการอะไรหรือทำไมพระองค์ถึงสนทนากับนาง ส่วนหญิงคนนั้นก็ทิ้งหม้อน้ำไว้และเข้าไปในเมืองบอกพวกชาวบ้านว่ามานี่ มาดูท่านผู้หนึ่งที่เล่าถึงสิ่งสารพัดที่ฉันเคยทำ ท่านผู้นี้จะเป็นพระคริสต์ได้ไหม คนทั้งหลายจึงพากันออกจากเมืองไปหาพระองค์ เนื้อหาในวันนี้เป็นเนื้อหาที่ต่อเนื่องจากเมื่อวาน เป็นเรื่องของการสนทนาระหว่างพระเยซูกับหญิงชาวซามาเรียนะครับถ้าเรายังจำความที่เมื่อวานเราได้เฝ้าเดี่ยวไปได้นั้นก็คือว่า มีหญิงชาวซามาเรียคนหนึ่งเขามาตักน้ำที่บ่อน้ำยาโคบในเวลากลางวันซึ่งประจวบกับเวลานั้นพระเยซู นั่งรออยู่แถวนั้นและพระเยซูก็ขอน้ำจากหญิงคนนี้ดื่ม ซึ่งทำให้หญิงคนนี้รู้สึกประหลาดใจครับเพราะปกติแล้วคนยิวกับคนซามาเรียนั้นเขาไม่สูงสิงกัน นะแต่เมื่อพระเยซูขอน้ำหญิงคนนี้ดื่มแล้วหญิงคนนั้นเขาก็ ประหลาดใจและก็ถามว่าทำไมพระเยซูซึ่งเป็นคนยิวจึงมาขอน้ำจากตัวเขาซึ่งเป็นคนซามาเรีย พระเยซูก็เลยใช้จังหวะนี้บอกกับเขาว่า นะถ้าเขารู้ว่าพระองค์ผู้ที่มาขอน้ำดื่มนั้นเป็นพระคริสต์หรือพระมาสีหาที่พวกยิวหรือซามาเรียรอคอยแล้วแล้วก็หญิงคนนี้กลับจะต้องเป็นคนที่ขอ น้ำแห่งชีวิตจากพระเยซูเดิมบ้าง หลังจากนั้นพระเยซู ครับก็จี้จุดของหญิงคนนี้ต่อด้วยการบอกว่า เนี่ยให้เธอไปชวนสามีของเธอมาฟังพระองค์ด้วยสิ หญิงคนนั้นตอบไปว่าเขาไม่มีสามีและณจุดนี้เองที่พระเยซูได้พูดถึงสิ่งที่หญิงคนนี้ไม่เคยบอกใครก็คือว่าพระเยซูบอกว่า เธอพูดถูกแล้วนะเพราะว่าแท้จริงแล้วเธอนั้นมีสามีมาแล้วพูดง่ายๆมีผัวมาแล้ว5คนและคนปัจจุบันที่เขาอยู่ด้วยนั้นก็ไม่ใช่ผัวแต่เป็นกิ๊กถือว่าเป็นคนที่6แล้ว และณจุดนี้เองที่ผู้หญิงคนนี้เขาตกใจว่าเขาไม่ได้พูดเลยและเขาไม่เคยเจอพระเยซูมาก่อนทำไมพระเยซูรู้ว่าเขามีประวัติทางด้านของการคู่ครองที่ล้มเหลว นะ ดังนั้นณเวลานั้นเองในข้อที่ 20 ในข้อที่ 19 นะครับนางทูลพระองค์ว่าท่านเจ้าข้าดิฉันเห็นจริงๆแล้วว่าท่านเป็นผู้เผยพระวจนะ จากการที่พระองค์ทรงเปิดเผยความบาปที่ซ่อนอยู่ในตัวของผู้หญิงนั้นณจุดนี้เองทำให้หญิงคนนี้เขายอมรับแล้วว่าพระเยซูคริสต์เป็นผู้เผยพระวจนะ จากนั้น ไม่ทราบว่าด้วยสาเหตุใดหญิงคนนี้ก็เปลี่ยนหัวข้อจากการคุยในเรื่องส่วนตัวนั้นก็มาคุยถึงเรื่องของการนมัสการ ซึ่งเรื่องความแตกต่างเรื่องสถานที่นมัสการนั้นปกติแล้วเป็นหัวข้อที่ละเอียดอ่อนเป็นหัวข้อที่เกิดการโต้เถียงประจำระหว่างคนยิวกับคนซามาเรีย คนซามาเรียก็อย่างที่หญิงคนนี้บอกเขาบอกว่าเนี่ยบรรพบุรุษของเขาบอกว่าณที่ภูเขาแห่งนี้ นะเป็นที่ที่พวกเขานมัสการ ภูเขาแห่งนี้คือที่ไหนครับภูเขานี้ก็คือภูเขาเกราซิม ภูเขาเกราซิมมีความสำคัญกับชนชาติอิสราเอลมากและที่สำคัญเป็นความสำคัญกับคนซามาเรียมากก็คือว่าคนซามาเรียเขาเชื่อว่าภูเขาเกราซิมนี้นะเป็นที่ซึ่ง ยาโคบ นะซึ่งเขาได้ซื้อดินแดนซื้อที่ดินตรงนี้มาแล้วก็ขุดบ่อน้ำขณะเดียวกันยาโคบได้ใช้สถานที่นี้ในการสร้างแท่นบูชาพระเจ้าครับ และมากยิ่งกว่านั้น คนซามาเรียเขาก็เชื่อว่าภูเขาเกราซิมนี้เป็นที่ที่ซึ่งโมเสสได้สร้างแท่นบูชาด้วย เพราะฉะนั้นณภูเขาแห่งนี้จึงเป็นดินแดนศักดิ์สิทธิ์เป็นดินแดนที่พวกเขาได้รับพรจากพระเจ้า ในขณะที่คนยิวทั่วไปบอกว่าไม่ใช่ไม่ใช่ สถานที่ที่พวกเขาจะนมัสการพระเจ้าคือกรุงเยรูซาเล็มเท่านั้น เพราะอะไรครับ เพราะกรุงเยรูซาเล็มเป็นที่ตั้งของวิหารของโซโลมอน และณตรงนี้นี่เองที่พระเยซูได้สอนบทเรียนที่สำคัญให้กับผู้หญิงสองเรื่องด้วยกันเกี่ยวข้องกับเรื่องของการนมัสการ ซึ่งเป็นหัวใจของเรื่องของการนมัสการมาถึงพวกเราจนถึงทุกวันนี้สองบทเรียนนั้นมีอะไรครับ บทเรียนที่ 1 อยู่ในยอห์นบทที่ 4 ข้อที่ 20 ถึงข้อ 21 เขียนว่า บรรพบุรุษของเรานมัสการที่ภูเขานี้ แต่พวกท่านบอกว่าสถานที่นมัสการนั้นต้องอยู่ที่เยรูซาเล็ม พระเยซูตรัสกับนางว่าหญิงเอ๋ยเชื่อเราเถิด คงมีสักวันหนึ่งที่พวกเธอจะไม่ได้นมัสการพระบิดาทั้งที่ภูเขานี้หรือที่เยรูซาเล็ม สิ่งแรกที่พระเยซูต้องการจะบอกหญิงคนนี้ว่าแท้จริงแล้ว หัวใจของการนมัสการนั้นไม่ใช่อยู่ที่เรื่องของสถานที่ ไม่ใช่บอกว่าโอ้พระเยซูพระเจ้าประทับอยู่บนภูเขานี้ พระองค์ประทับอยู่ในนครเยรูซาเล็มโน้น แต่หัวใจของการนมัสการนั้นไม่ใช่อยู่ที่เรื่องของสถานที่นะซึ่งเปรียบเทียบเหมือนกับเราในปัจจุบันนะครับ หลายคนต้องบอกว่าเราต้องไปโบสถ์นี้ถึงจะดีกว่าโบสถ์โน้น หรือไปโบสถ์โน้นมีบรรยากาศดีกว่าโบสถ์นั้น แท้จริงไม่ใช่ นี่คือเรื่องแรกที่เราเรียนรู้ก็คือว่าการนมัสการพระเจ้านั้นไม่ได้จำกัดหรือไม่ได้กำหนดว่าต้องอยู่ที่สถานที่ใดสถานที่หนึ่งนะอย่างที่สองที่พระเยซูบอกกับหญิงคนนี้ได้พูดถึงท่าทีในการนมัสการที่ถูกต้องปรากฏอยู่ในบทที่ 4 ข้อที่ 24 เขียนไว้ว่าดังนี้ว่า พระเจ้าเป็นพระวิญญาณและคนที่นมัสการพระองค์จะต้องนมัสการด้วยจิตวิญญาณและความจริง ในข้อที่ 24 ได้พูดถึงท่าทีที่ถูกต้องในการนมัสการพระเจ้าว่าต้องประกอบไปด้วย2ส่วน ส่วนแรกก็คือว่าเมื่อเรานมัสการพระเจ้านั้น เราจะต้องนมัสการพระองค์ด้วยจิตวิญญาณ จิตวิญญาณคืออะไรครับ จิตวิญญาณคือเรื่องของใจครับ เรื่องของภายใน เพราะฉะนั้นไม่แปลกนะครับ ที่หลายครั้งเราได้ยินผู้หลักผู้ใหญ่หลายคนก็บอกว่านะเราต้องเตรียมใจไปโบสถ์ในวันพรุ่งนี้ นี่เขาพูดในวันเสาร์หมายถึงพรุ่งนี้หมายถึงวันอาทิตย์ หมายความว่าเราต้องเตรียมใจของเราเพื่อที่จะไปโบสถ์ในวันอาทิตย์ ซึ่งก็คือวันพรุ่งนี้ การที่เรามีใจ นะ มันจะสำแดงจากข้างในออกมาสู่ภายนอกคนที่มีหัวใจที่อยากจะไปนมัสการพระเจ้าและเตรียมใจจะไปนมัสการพระเจ้าในวันอาทิตย์นั้นจะทำให้เขาไม่นอนดึกครับวันเสาร์เขาจะไม่นอนดึก นะเขาจะพยายามที่จะ เตรียมเวลาให้พอเหมาะเพื่อที่ว่าเขาจะตื่นเช้าและก็ไปโบสถ์ให้ทัน การที่คนที่มีหัวใจที่อยากจะไปนมัสการพระเจ้านั้น เขาก็จะเตรียมเครื่องแต่งตัวหรือเตรียมเสื้อผ้าอย่างดีครับ นะเหมือนอย่างพี่น้องของโบสถ์เรานะที่ผมเห็นว่าหลายคนเขาเตรียมใจมาโบสถ์เพราะว่าเขาเตรียมเสื้อผ้าอย่างสะอาดหมดจดเพื่อที่จะมานมัสการพระเจ้าเป็นการให้เกียรติกับสถานที่นมัสการด้วย นี่คือท่าทีสิ่งที่ถูกต้องที่พระเยซูบอกว่านะ ท่าทีในการนมัสการพระเจ้าที่ถูกต้องก็คือนมัสการด้วยจิตวิญญาณและอะไรครับด้านที่สองคือด้วยความจริง ความจริงแปลว่าอะไร ความจริง ที่แน่ๆถ้าเราแปลแบบตรงตัวตามตัวอักษรก็คือความจริงก็คือ ไม่โกหก ไม่เสแสร้ง มีอะไรพูดตรงไปตรงมานี่คือความจริงครับ เพราะฉะนั้นเมื่อเอาสองคำนี้เราได้เข้าใจถึงท่าทีของการนมัสการที่พระเยซูสอนเราคืออะไรครับคือเมื่อเรามานมัสการพระเจ้านั้นเราต้องนมัสการจากภายในไม่ใช่จากภายนอกไม่ใช่เป็นการแสดง นะไม่ใช่พิธีรีตอง แต่เป็นการแสดงจากภายใน และมากยิ่งกว่านั้นนะเราต้องบวกความจริงก็คือว่าเรามาที่โบสถ์นะเราเป็นอย่างไงในวันจันทร์ถึงวันเสาร์เราต้องเป็นคนเช่นเดียวกันในวันอาทิตย์ครับ นะเราจะไม่ เสแสร้งเราจะไม่โกหกเวลาที่เรามาที่โบสถ์ นะเราจะอยู่ต่อหน้าพระพักตร์พระเจ้าอย่างที่เราเป็นครับนี่คือความหมายของท่าทีของการนมัสการพระเจ้าที่พระเยซูได้บอกกับหญิงชาวซามาเรีย ผลคืออะไรครับในที่สุดผู้หญิงคนนี้เขายอมรับแล้วว่าพระเยซูคริสต์คือพระมาสีหาหรือองค์พระคริสต์ที่มาช่วยพวกเขาให้รอดครับ จากบทเรียนในวันนี้เราจะนำมาประยุกต์ใช้ในชีวิตของเราได้อย่างไร เราได้เห็นตัวอย่างของหญิงชาวซามาเรียคนนี้ นะก็เปรียบเสมือนกับ หลายๆคนที่มาโบสถ์นมัสการพระเจ้าเขาทำไปกลายเป็น ประเพณีเขาทำไปกลายเป็นพิธีเขาทำไปเป็นเหมือนกับเป็นแค่ทำผ่านๆไปเท่านั้น เหมือนหญิงคนนี้เขาก็ไปนมัสการพระเจ้านะผมเชื่อว่าเขาไปนมัสการพระเจ้าตามปกติที่บนภูเขานี้ แต่จริงๆแล้วชีวิตของเธอไม่เปลี่ยนแปลง นะเขามีความผิดความบาปในเรื่องของชีวิต คู่ครอง เพราะอะไรครับเพราะว่าเขาไม่เคยคิดเปลี่ยนต่อหน้าเขาอาจจะเป็นคนที่ไปนมัสการพระเจ้าแต่ชีวิตภายในของเขานั้นไม่เคยเปลี่ยนเลยเพราะอะไรครับเพราะว่าเขามีผัวมาแล้ว5คน และมากยิ่งกว่านั้นเขาไม่ได้เลิกเพราะว่าปัจจุบันเขายังคบกับกิ๊กอีกคนหนึ่งก็เป็นคนที่6นี่คือสิ่งที่ เราได้เห็นจากชีวิตของหญิงชาวซามารียคนนี้ซึ่งพระเยซูบอกว่าถ้าชีวิตของเธอไม่เปลี่ยนแปลงการที่เธอมานมัสการพระเจ้านั้น เธอก็ไม่สามารถที่จะได้พบเจอกับองค์พระเจ้าผู้เที่ยงแท้ได้เพราะว่าเธอไม่ได้นมัสการพระเจ้าด้วยจิตวิญญาณคือจากภายใน และเธอไม่ได้นมัสการด้วยความจริงเพราะว่าเธอมาโบสถ์ด้วยความเสแสร้งครับ บทเรียนที่เราจะประยุกต์ใช้ในปัจจุบันก็คือว่าควรจะเอาตัวอย่างของหญิง ซามารียคนนี้เมื่อพระเยซูตักเตือนเธอ นะดังนั้นเมื่อเราทุกคนที่มานมัสการพระเจ้าอย่าลืมนะครับว่าพระองค์ทรงรู้ทุกสิ่งทุกอย่าง ในความคิดของเราในใจของเราดังนั้นเมื่อเรามานมัสการพระเจ้า เราจะต้องอะไรครับ เราจะต้องนมัสการจากหัวใจของเราและจากหัวใจของเรานั้นก็จะแสดงออกมาเป็นสิ่งที่อยู่ภายนอกไม่ว่าเราจะ มีใจกระตือรือร้นที่อยากจะมาโบสถ์นะเราอยากจะ นอนแต่หัวค่ำเพื่อจะได้ตื่นให้มาทันนะเรา จะได้เตรียมตัวเตรียมกายเตรียมใจอย่างดีนะใส่เสื้อชุดเสื้อผ้าที่สวยๆที่หล่อๆนะเพื่อที่จะมาโบสถ์ นะและมากยิ่งกว่านั้นเราจะต้องมานมัสการพระเจ้าด้วยท่าทีที่ไม่เสแสร้งไม่โกหก มีอะไรที่เราทำผิดเราก็บอกกับพระเจ้าไปตรงๆที่เราอยากจะเริ่มต้นใหม่กับพระองค์นี่คือท่าที การนมัสการพระเจ้าที่ถูกต้องที่พระเยซูบอกหญิงคนนี้และผมเชื่อว่าณวันนี้พระเยซูก็กำลังบอกเราเช่นกันให้เหมือนหญิงคนนี้ที่เราจะต้องเปลี่ยนแปลง ดังนั้น นับจากนี้เป็นต้นไปนะครับผมเชื่อว่าพวกเราทุกคนที่มาโบสถ์นมัสการพระเจ้านะครับ นะเราจะมานมัสการพระเจ้าด้วยท่าทีที่ถูกต้องครับก็คือเราจะมานมัสการพระเจ้าจากไหนครับ จากหัวใจภายใน และมากยิ่งกว่านั้นเราจะมานมัสการพระเจ้าด้วยความจริงด้วยกัน เราจะไม่เสแสร้งอีกต่อไป นะเรามีอะไรเราก็บอกกับพระองค์ทั้งหมดและเราจะเปิดเผยตัวตนของเรากับพระองค์และขอพระองค์เสด็จเข้ามาเป็นเจ้านายในชีวิตของเราด้วยกันครับ เราจะมาร่วมใจกันอธิษฐาน สาธุการแด่พระบิดาที่รักขอบคุณพระองค์สำหรับบทเรียนตัวอย่างของหญิงชาวซามารียคนนี้ ที่ทำให้จากผู้หญิงคนหนึ่ง ที่เป็นคนบาปที่มีความผิดเรื่องของชีวิตคู่ และเขาได้ก้าวเข้ามาทีละก้าวด้วยการยอมรับพระองค์เป็นผู้เผยพระวจนะและในที่สุดเขาก็ยอมรับว่าพระองค์ทรงเป็นองค์พระผู้ช่วยรอดหรือพระคริสต์ในชีวิตของเขาขอให้สิ่งนี้ทำให้เรามีท่าทีที่ถูกต้องในการที่จะมานมัสการพระเจ้าว่าเราจะนมัสการจากหัวใจของเราและเราจะมานมัสการพระองค์ด้วยตัวตนที่แท้จริงของเราไม่ใช่เสแสร้งไม่ใช่พิธีกรรมภายนอกเท่านั้น ขอพระองค์โปรดทรงปรับท่าทีของเราให้ถูกต้องด้วยเถิดเราจึงฝากการนมัสการในชีวิตของเราตลอดไปนั้นอยู่ในการทรงนำของพระองค์อธิษฐานทูลขอและขอบพระคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านครับสวัสดีครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดการติดตามคู่มือการเฝ้าเดี่ยวของคริสตจักรแสงสันติภาพของเรานะคะ